ก็หวัดดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้เรามีงาน เป็นงานโยนดินนะครับ โยนดินเราจะไปโยนดินกันแล้วก็ หยุดทั้งโยนดินด้วยแล้วก็ทอยดินด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทอยดินก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราโยนดินก่อนนะครับเราจะ ย้ายแมคโครแคทของเราไปเลยนะครับ เราไปกันเลยครับเดี๋ยวขอขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับ จังหวะนี้ต้องขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเทรลเลอร์ไปไม่ได้ครับแล้วอันนี้มันควรอะไร เอ่อระบายอากาศเหรอหรือยังไง ไปนะครับผม เดี๋ยวเราเล็งเล็งเล็งดีๆนะครับขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยต้องเล็งดีๆนะครับ โอเคครับตรงแล้วก็เดินขึ้นเลยครับเดินขึ้นแบบชิวๆนะครับ ขอแค่เล็งให้มันตรงก็พอเฮ้ยแต่มันเอียงๆอะ <laughs> อุ้ยล้อรถเยอะมากครับ โอเคครับผมแล้วก็ โอเคใช่ไหมตรงแล้วใช่ไหม โอเคครับตรงแล้วก็เก็บครับผม สวิงมาเก็บนะครับผม ก็เราไปโยนดินก่อนนะครับ ชื่อนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ไปเอ่อหน้างานกันเลย เดี๋ยวขอขอขอตอนเช้าก่อนนะ โอ้ยมันโอ้โห โอ้โหเย็น ไอสัตว์เอ้ยอ๋ออ๋อเช้าใหม่เช้าใหม่โอเคก็ไปกันครับ เอ๊ะทำไมมันเป็นมุมมองนี้อ่ะจานจานจาน อ๋อมันต้องมาอยู่ด้านหลังเนาะ รถมันยาวอ๋อ ชิบหายแล้วครับผมเราวาร์ปไปแม่งเลย โอ้โหเดินทางแค่นี้ครับเสีย เสียตังค์ซะแล้ว นะครับผม ก็นี่ครับ เราจะเอาแมคโครลงตรงนี้เลยนะครับ หวังว่า ไอ้ลมลมคงไม่เข้า ลมคงไม่เข้าไอ้ ไอ้ไม้นะครับ โอ้พูดผิดพูดถูกอยู่เลยโอเคเอาเอารถลงครับ ชื่อก็อาจจะมี อาจจะมีเอ่อกระตุกบ้างนะครับ ก็คลิปนี้มีการเดินทางให้ดูด้วยครับแต่ไม่ได้เดินเดินร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แค่ขึ้นเทรลเลอร์เฉยๆ ถ้าอยากดูการเดินทางก็เอ่อเม้นบอกได้นะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผม แม่ เอ่อลงเทรลเลอร์ต้องมุมมองนี้ครับเพราะว่ามัน เอ่อ มันจะเห็นชัดนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ไปหน้างานกันเลย กระตุกเหลือเกิน นี่ครับเราจะเอ่อโยนดินพวกนี้ไปกองไว้ เอ่อตรงกลางครับแล้วก็จะ ไอ เรียกว่าอะไรแล้วก็จะ ดินที่กองอ่ะจะตักใส่รถดำแล้วก็ไปเทตรงนู้นตรง ที่มันชี้ลูกศรให้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็เราก็ทำการยืนยืนรถดีๆครับ ถึงไหมถึงไหม ถึงอยู่นะ ไม่ถึงก็ขยับได้นะมันขยับได้ ชึบนะครับผม งานแมคโครเรามาแล้วโอ้โห ทำไมมันลึกอย่างนี้อาจารย์ โอ้โหลึกมากครับนี่เราก็เอาไปไว้ไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ ให้มันสุด มือแมคโครนะครับ สุดแค่ไหนก็แค่นั้นแหละครับ โยนดินครับโยนดินลอกนาครับ โอเคครับผมยาวไปครับ โอ้โหจาน ทำไมมันเยอะแบบนี้อ่ะ โอ้โห ลอกลึกมากครับนี่ โอ้โหดูครับสามวงกี เป็นเนินเลยครับ แหม ชิบ นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ปรับภาพก่อน กระตุก โอเคลื่นแล้ว โอเคครับผม แล้วก็เอ้า ก็ไอโยนเรียงไอตักเรียงหน้ากระดานไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ตักเรียงหน้ากระดานไปเลย ชื่อวางวางวางโยนไปครับ โอ้ย ดูเมฆนี่เอ่อเป็น เป็นยึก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 เลยนะครับอยู่ดูที่มันผ่านนะครับ มันกระตุกนะครับไม่ใช่อะไรครับ ครับผม ก็โยนไปครับโอ้งานนี้ก็นานอยู่นะครับนี่ดูดูทรงแล้ว ทั้งโยนดินด้วยลอกลอกไปด้วยแล้วก็ ตักใส่ดำนะครับ เดี๋ยวเราเราโยนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตักใส่ดำทีเดียวนะครับเพราะว่า ก็จะตักใส่ดำเลยดีไหม เออโยนโยนโยนก่อนก็ได้ครับ ตามจริงก็ตักใส่ดำเลยแหละค่อยไม่ไม่เสียเวลานะครับ โอ้โห นะครับผม โอ้โหอะไรนี่ เหมือนคนขับไม่เป็นเลยว่ะ มันมันกระตุกนะครับกระตุกแล้วมันบังคับยากครับ นี่ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึง โอ้โห ขับไม่เป็นแล้วโทษกระตุกแม่ไม่ใช่ไหมนี่ ครับผม ชึบโอเคดึงขึ้นมาครับไม่ได้อีก โอ้โห ชึบ โอเค อุ้ย กระแทกแรงมากครับ จังหวะนี้ ตักให้เต็มบุ้งกีนะถ้าเอ่อมันสวิงไกลๆแบบนี้นะครับสวิงรอบตัวแบบนี้ ก็คือตักให้เต็มบุ้งกีนะครับถ้าตักไม่เต็มมันจะเอ่อเสียเที่ยวนะครับเสียรอบนะครับ นี่ครับถ้ามันไม่เต็มก็เทเทแล้วก็ตักใหม่ครับ ดึงดึงดึงมาช้าๆนะครับดึงช้าๆดึงครึ่งเดียวพอนะครับ โอเคถ้าดึงไวมันจะตักไม่ทันนะครับ โอเคแล้วก็เทลงไป เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตักใส่น้ำกันนะครับ นู่นนู่นน้ำเตรียมมาแล้วน้ำจอดเตรียมมาแล้วดับเป็นน้ำน้ำลงเหมืองนะครับไม่ใช่น้ำพ่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่น้ำกันนะครับ อุ้ยโดนแท็กเมื่อกี้โดนแท็ก อะไรนี่อะไรครับนี่อ่ะ ครับผม ชื่อ งานนี้มันงานสบายครับนะงานชิวๆครับลอกนาแบบนี้ลอกงานลอกนา ครับผม เฮ้ยดินเราหกหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็ขยับไปครับ ในนั่งในห้องแอร์ชิวๆครับห้องแอร์แมคโครนะครับมี เมื่อกี้เกือบชนเสาไฟฟ้านะครับเสาไอ้ไฟส่องสว่างนะครับผม อ๋อตรงนี้เขาจะทำเป็นถนนนะครับที่ให้เรามา ลอกพื้นหน้าดินออกนะครับเขาจะทำถนนนะครับ เรานี่แหละจะทำ ไม่ใช่เขาหรอกนะครับผม ชึบ โอเค โอเคครับผม ก็ ยาวไปครับห้องแอร์เย็นๆครับ อันนี้ถ้าถ้าถ้าสวิงแค่นี้ตักไม่ไม่ต้องเต็มก็ได้ครับ ถ้าแบบสวิงรอบตัว อ่าตักให้เต็มบุ้งกีนะครับดีที่สุด มันจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ ดึงช้าๆผมโอเค อยากให้มันสวิงไวๆจังแบบของจริงอะวืดวืดวืดอะไรแบบนี้เนาะ โคตรจะดีมากเลยนะครับผม ลอกนาครับงานลอกนาแบบนี้ ชึบโอเคเฮ้ยเรายังไม่ได้ดูมุมมองนี้เลยนี่หว่า อุ้ยมันโดนแท็กเต็มๆเลยนี่หว่าเฮ้ย เปิดเปิดเปิดไฟดีกว่าแม่งมองไม่เห็นว่ะ โดนแท็กเต็มๆเลยครับ เมื่อก่อนนี้ภาคภาคภาคสองเล่นเล่นแบบนี้ครับ ภาคสองเล่นแบบนี้ครับมุมมองแบบนี้เลยเหรอ โอ้ภาคสามมานี่สุดยอดมากครับนี่ครับลอกแบบ มุมมองภายนอกครับ นี่เราก็ลอกได้นะเราก็ลอกได้นะ ไม่ใช่ว่ามุมมองภายในอย่างเดียวนะครับผม ชึบโอเคแล้วก็เดินหน้าไปอีก โอเคครับผม ป๊าบ อุ้ยน่าจะหลายคลิปอยู่นะงานเนี่ย แต่ไอ้ลอกแค่นี้ก็สิบนาทีแล้วครับ เนี่ยครับโอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามา เอ่อเรามาตักใส่ลอกใส่รถดำกันนะครับก็ นี่ครับแล้วเรามาตักใส่รถดำนะครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เริ่มกระตุกแล้วครับเดี๋ยว ลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ